สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่คือรายการที่จะพาทุกท่านไปกินไปเที่ยวไปชมและสืบสานวัฒนธรรมนะครับและนี่คือรายการ
เจริญพรเนาะบรรดาคณะสัตยาสาธุชนนะครับเนอะ ยามเช้าอาจจะ
น้ำเหนือ
บินดื่มบวกกับทะเลหมอกเนาะ
วันนี้นะครับมีโอกาสมาอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
ใครมีความประสงค์จะลงไป
ตอนนี้เราอยู่วัดพระธาตุผาหนาม
รับกาแฟ นะครับเนาะเครื่องดื่มอุ่นๆ
หาน้ำมีน้ำไหม
หนามไม่มีครับแต่มีเหว
ก็ได้เนอะ
<laughs> ข้างหลังมีแต่เหวนะครับพร้อมทะเลหมอกสวย
ครับผม วันนี้มาชมทะเลหมอกสวยๆนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะจ๊ะ
ที่ร้าน กาแฟร่มเย็นเป็นสุขนะครับเนาะจะอยู่ชั้นลุ่มเนาะ
วันนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมทะเลหมอกและไปสักการะ
ชั้นลุ่มของ พระ สีทอง
สิ่งสำคัญสำคัญสวยๆของวัดพระธาตุผาหนาม
ๆมีอะไรบ้างพี่
มีพระแน่นอน
มีพระ
แน่นอน
โอ้ยเสียงประกาศไม่ดังเชียว
มีพระแน่นอนมีทะเลหมอกที่สวยงาม ไม่ต้องไปถึงอะไรวะ
บนดอยสูงๆ
บนดอยใช่มาที่นี่ครับ
ตรงนี้ขับรถมาถึงเลยสบายสบาย
กี่นาทีจากตัวเมืองลำพูนมา
ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งพี่
ชั่วโมงหนึ่งครับไม่ต้องไปไกล
ชั่วโมงหนึ่งเราขับเร็ว
เราขับเร็วเรามาเช้าไม่เห็นทาง
ศรัทธามาจากป่าซางก็มีละปูนก็มีนะ
ก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับใครที่จะมาเที่ยวนะ
ใช่ครับยังไงนั้นเดี๋ยว
ครับเนาะ ตั้งจิตตั้งใจห้าปอนเนอศรัทธาเฮาตั้งกันมาเนาะ
ตามพวกเรามาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันปักหมุดเลย บาย
ยะถา จตุปัจจตนังอุทิสตนังปริสุตังยาวนิพพานังนิพพานังปรมังสุ
อยากจะไปไหนต่อครับพี่เอ
เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่ง
ขัง
ซึ่งติดกันเดี๋ยวเราไปเดินดู
นะโม อาดีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศแห่งบวรเวลาทั้งหลาย เหตุว่าวันนี้ก็ได้มาตรงกับวันอาทิตย์วันที่13 เดือน
เอ้าพี่เอทำอะไรตอนเนี้ย
ตอนนี้จะโยน เสี่ยงโชคลาภการงานและความสมหวังแต่ต้อง
ไหนดูดิ
ขอการงานไว้ก่อนให้เพจดังๆอันนี้เป็นการโชว์ว่าอันนี้ไม่ตรงนะครับเดี๋ยว
อ๋อการงาน การงานจะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กลายเป็นคนตกงานใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เอาจริง
เอาจริงไหนลองทดสอบใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายดูสิ
ดูนะฮะ
การงาน
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
นี่ของจริง
ไปต่อ ปาชีครับ
พร
วันนี้ผมเอาพรมาฝากทุกท่านครับ
ตนุวงศ์ พร้อมกับสาว และพร้อมกับทางครอบครัวดังอันก็ดีแม่นว่าท่านทั้งสองได้ตั้งจิตตั้งใจ ตกแต่งกัน ได้จิตใจไปบ่แจ้งได้ไปตกไปหลงกังขา
หน้าเหมือนกันเลยครับสองคนนี้
มามีสิ่งของที่ใดที่หนึ่งระวังประตูจตุระอาบัยทั้งสี่ดังอันก็ดีก็ขอ
หนาว
เป็นไงพี่เอ
หนาวขนลุกหมดแล้ว
คนอะไรลูก
ขนชิงลุก
คนหาไม่ได้เหรอ
ปัญหาห้องน้ำมีไหนครับผมโอ้ยนกยุง
ว้าว
ฟ้าฟ้าฟิวเลย โอ้ยนกยุงสวยชิฟ้าฟ้าฟิวเลย
อยู่ข้างในนู่นแน่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ฮะ
เข้าได้นะฮะ
เข้ายังไงวะเนี่ย หันมาหน่อยสินกยุงเอ๋ย
ครับเป็นจังใดบ้างครับ
ม่วน
ม่วนงานสันเล้า วันนี้นะครับน้ำเหนือพามาเที่ยวชมทะเลหมอกของวัดพระธาตุผาหนาม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเนี่ยครับถ้าทุกท่านไม่กดแชร์กดติดตามหัวใจดวงน้อยๆคนตัวเล็กๆอย่างพวกเรา
เดี๋ยวผมทำตัวเองให้ผอม
ฮะ
ผอมผอมผอม
ฟ้าฟ้าฟิวเลยนะครับถ้าอย่างนี้นะฮะ
ฟาฟิว
ครับ คลิปต่อไปนี้เรายังอยู่อำเภอลี้อยู่นะครับซึ่งเราจะไปสถานที่ใดนั้น ก็ฝากกดติดตามด้วยว่าเราจะไปไหนแต่แน่นอนสวยแน่นอนสนุกแน่นอนนะครับยังไงนั้นทีมงานน้ำเหนือก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปไปต่อ
ครับผม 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 สวัสดีครับ